สวัสดีครับพบกับผมดิ่งเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถตู้นะครับเป็นรถตู้กึ่งกึ่ง วี ไอ พี มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้บอกได้เลยใครดูให้จบนะ ซื้อแน่นอนนะครับคันนี้นะครับเป็น Ventury ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด จี นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะ เป็น Ventury นะครับ Ventury เอกลักษณ์ของของ Ventury เลยเนี่ยเขาจะมีบานประตูสไลด์นะสองฝั่งนะครับก็จะเหมาะกับทั้งครอบครัวนะครับที่มีผู้สูงอายุนะครับหรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับแล้วก็ ประโยชน์ของเขาคือมีบานสไลด์ทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถจอดชิดฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะครับเปิดบานสไลด์นะครับลงกับฟุตบาทเลยนะครับก็ปลอดภัยนะไม่โดนรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนหรือว่ารถยนต์ที่ตามหลังมาเนี่ย นะครับชนเราแน่นอนนะครับอ่ะมาชมตัวสภาพตัวรถเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะเป็นรถ Ventury นะครับเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด จี นะครับปี สองพันสิบแปด นะโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับเหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยเดิมๆเลยนะครับสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปได้นะและรถมือเดียวนะลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมโครงสร้าง accessory ต่างๆเนี่ยเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโคมไฟหน้านะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะ นี่ นะครับ กระจังหน้าเอกลักษณ์เลยนะของ Ventury นะเขาจะเป็นซี่ๆนะโครเมียมนะครับเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวโครงสร้างกันก่อนนะครับว่าโครงสร้างแท้เดิมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะก็จะเดี๋ยวไล่เรียงทีละจุดเลยนะนะครับเริ่มกันที่แก้มหน้าขวานะครับนี่สังเกตก็จะเป็นตัวร่องรอยของน็อตนะครับนะครับจะไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับตัวหรือแม้แต่ตัวโคมไฟนะครับก็โคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะไม่มีน้ำค้างขังหรือว่าเข้าไปขังในตัวโคมไฟเลยนะครับกันชนหน้านะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะนี่ลักษณะการใช้งานน้อยมากนะครับลูกค้าสามารถเช็คประวัติรถได้นะเข้าเช็คระยะที่ service ที่ศูนย์เนี่ยตลอดต่อเนื่องนะครับผมเนี่ยฮะตัวโครงสร้างเดิมนะลักษณะด้านหน้าเนี่ย สีเขาจะเป็นด้านๆแบบนี้นะครับลูกค้านะจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะนะครับนี่จะเป็นสีสี ด้านๆนะครับหม้อลมเบรกนะครับเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของสนิมนะครับตัวสายไฟท่อยางท่ออะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ดีนะครับไม่มีร่องรอยของการหนูกัดแทะนะครับนี่รถนะครับสติ๊กเกอร์มอกองอยู่ครบนะครับนะมาที่โคมไฟหน้าซ้ายนะฮะนี่ฮะเป็นแท้เดิมโรงงานนะครับไม่กรอบไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองฝั่งนะครับซีลทางมะพร้าวอยู่ดีนะครับน็อตหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์เติมน้ำยาแอร์นะครับตัวปั๊มนูนตาโตโยต้านะครับซีลนะครับนิ่มๆนะครับจิกลงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ ลักษณะอย่างนี้ถ้าสันนิษฐานได้เลยว่ารถเนี่ยเดิมนะครับให้เดิมรอบคันนะที่เพชรยนต์เราการันตีนะครับถ้าซื้อไปแล้วนะ ไม่ว่าที่ศูนย์หรือว่าอู่ที่ไหนนะในทั่วประเทศไทยเลย แจ้งบอกว่ามีชนหนักมาทำมานะครับ เราซื้อคืนเต็มราคานะครับ อย่างนั้นเลยนะครับอ่ะไล่เรียงต่อมานะครับ Ventury นะ ได้เป็นกระจก หูช้างโครเมียมนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ พร้อมก็จะ match กับตัวรางน้ำฝนแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ จะเป็นโครเมียมนะอ่ะมาชมกันที่ตัวซุ้มล้อและล้อกันบ้างนะครับ Ventury นะครับจะได้เป็น ซีรีส์ยางนะครับ ขนาด สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ ครับขอบ สิบห้า นะครับ เป็นแม็กอัลลอยนะครับ สีเดียวเลยนะ เป็นสีเทานะครับ นี่นะครับ ดอกยางเหลือๆนะครับ ซุ้มล้อนะครับ สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีร่องรอยของการผุนะครับ รถไม่เคยจมน้ำไม่เคยลุยน้ำนะ นี่ซีล mark สีเดิมอยู่ครบนะครับ ลูกยงลูกยางอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะ ไม่มีคราบของสนิมนะครับ นี่ได้ไปเนี่ย ไร้กังวลนะ ผมบอกอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะมาชมที่ตัวรถกันบ้างภายในแผงประตูนะ Ventury เนี่ยจะมีผ้าม่านมาให้ด้วยรอบคันนะ อันนี้ผมสอดถอดซักให้นะครับ กาบประตูเนี่ยแผงประตูเนี่ยเขาจะบุบุหนังบุนวมมานะครับ ก็จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ แผงประตูเนี่ยไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับ ลักษณะการผ่านการใช้งานน้อยมากนะ ตัวหัวน็อตของประตูนะครับ นี่เราพาชมทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ประตูไม่ตกนะ ประตูแท้เดิมนะครับ นี่ส่องให้ดูชัดๆนะครับนี่ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับ Ventury คันนี้นะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับ สนนราคาจากเสร็จ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ใครชมคลิปเต็มคลิปนี้รับไปเลยนะ จัดโปรโมชั่นให้นะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวชมต่อให้จบนะ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะ ตรงกลางคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีที่วางนะครับ วางเก็บของโอ้โหลักษณะใหญ่เลยนะครับเนี่ยครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะลูกค้านี่อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันต่อที่บานสไลด์นะครับไฮไลท์นะ นี่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีตัวกาบ กาบบานสไลด์เนี่ย ติดโลโก้ Ventury มาให้ด้วยนะครับ เป็นโครเมียมสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ กระจกเขาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ยาวเลยนะ เป็นกระจกนะครับ ไม่มีช่องหน้าต่างนะครับ นี่ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ย ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมายนะเพราะถูสไลด์ได้เบามากนะครับผมเอามาชมที่โครงสร้างก่อนกันกันก่อนนะ เดี๋ยวพาชมภายในนะครับอ่ะเนี่ยฮะไล่จากด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ใสนะครับยังอยู่นะ นี่ตัวดูดประตูนะครับยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ใสอีกแล้วนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะข้างกรประตูนะครับไล่ขึ้นเรียงขึ้นมานะครับสติ๊กเกอร์กันหนีบมือยังอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์กันรอยข้างบนมีอีกแล้วนี่นะครับใต้ข้างใต้รางน้ำฝนเนี่ยเราจะเห็นสังเกตดูดีๆนะครับเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับจะมีเม็ดอาร์คนะครับกลมๆคมๆสวยๆเนี่ยเรียงตั้งแต่หน้ายันท้ายเลยเนาะนะครับไล่เรียงลงมานะครับ เนี่ยฮะรางรางพวกนี้ก็ต้องสังเกตนะถ้าไปมีชนมีทำมาเนี่ยเวลาทำแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับมันจะมีร่องรอยให้เห็นนะครับเนี่ยฮะเม็ดอาร์คนะครับจุดสังเกตนะครับข้างกรประตูจะต้องมีนะครับ ร่องรอยการถอดเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะ อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ข้างในอ่าข้างในของ Ventury นะครับก็จะเป็นเบาะสามแถวนะแถวสุดท้ายจะเป็นสี่ที่นั่งแล้วก็สามแล้วก็สองนะครับอ่ารวมทั้งหมดข้างหน้าอีกหนึ่งเป็นสิบที่นั่งรวมคนขับเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับแอร์ออกทุกช่องนะครับเย็นทุกจุดเช็คให้แล้วนะเดี๋ยวก่อนรับรถผมตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับสองร้อยกว่าจุดเนี่ยนะครับตัว Ventury เนี่ยเบาะ หลังคนขับนะครับคู่คู่ตรงนี้นะ สามารถที่จะปรับหมุน ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยเออนี่เหมาะกับผู้สูงอายุมากนะบ้านไหนที่ว่ามีผู้สูงอายุนะครับนี่นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาและหมุนได้ทั้งสองตัวนะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลองสองตัวเลยนะครับจะหันหน้าเข้าหากันได้นะครับผมอ่ะนี่ฮะได้เป็นเบาะหนังนะครับคุมโทนสีดำมาให้ด้วยนะ นี่เลยสวยๆใสๆแบบนี้นะครับเนี่ย บานสไลด์หนึบๆอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะสติ๊กเกอร์นะครับเดือภาษาญี่ปุ่นยังอยู่เลยนะครับไล่เรียงมาเนาะรางสไลด์นะครับนี่คมๆสวยๆไม่มี สนิมนะ ไม่มีสนิมไม่มีการทำมาแน่นอนนะครับสีบางเดิมรอบคันนะสวยๆใสๆอ่ะมาชมซุ้มล้อหลังกันก่อนนิดนึงนะนี่ให้ชมซุ้มล้อหลังนะครับก็จะเป็นจุดสังเกตนะนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะลูกค้ามันจะไม่มีร่องรอยของสนิมนะครับหรือการปะการผุเลยนะครับรถไม่เคยจมน้ำ แน่นอนนะครับยางอะไหล่นะเส้นรอบวงยางยังอยู่ครบแสดงว่าไม่เคยเปลี่ยนยางอะไหล่เลยนะครับมั่นใจได้เลยได้ไปเนี่ย ล้อเนี่ยไม่มีการปะมาแน่นอนนะครับเอามาชม ภาพด้านท้ายกันก่อนนะครับอของ Ventury เนี่ยนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาคือจะเป็นโครเมียมคาดท้ายนะครับพร้อมด้วย ตาโลโก้ Ventury นะฮะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็น smart keyless นะ เปิดฝาท้ายนะกุญแจอยู่สามารถที่กดเปิดได้นะครับนี่ฮะ คือรถดูตัวช่วงช่วงสั้นนะแต่ว่าเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้นะเพราะว่าเบาะแถวแถวสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะพับและเก็บแขวนได้นะครับเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระนะ คันนี้ได้ผ้ายางกระดุมมาเต็มลำนะครับอ่ะมาดูกันที่โคมไฟนะครับโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มี กรอบไม่มีแตกไม่มีร้าวนะไม่มีน้ำค้างขังนะครับนี่ฮะเม็ดอาร์คก็เป็นจุดอีกสังเกตหนึ่งนะครับจากไฟท้ายนะครับขึ้นยันหลังคานะครับไม่มี อยู่คมๆสวยๆนะหัวน็อตไม่มีการไขการงัดการแงะนะนี่ครับเดิมๆนะตัวโช้คนะครับอยู่ในสภาพดีซีลไม่แตกนะครับสามารถรับน้ำหนักได้นะใช้งานได้ดีนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับโคมไฟทั้งซ้ายและขวานี่นะครับได้แท้เดิมโรงงานครับลูกค้าได้ไปเนี่ยสบายใจได้เลยไร้กังวลนะครับนี่ฮะด้านท้ายเราก็ส่องให้ดูนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่นะครับตามตำแหน่งตามจุดครบนะครับคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะมีผ้าม่านมารอบคันแม้กระทั่งตัวม่านฝาท้ายก็มีมาให้นะครับสามารถที่จะล็อกล็อกเอ่อล็อกกันฝาท้ายเปิดระหว่างวิ่งได้ด้วยนะครับนี่นะครับมีให้ครบจริงๆนะครับ เป็น smart keyless อย่างที่แจ้งไปนะฝาท้าย เปิดได้เลยใช้งานสะดวกสบายเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะนี่ฮะอ่ะมาชมกันต่อนี่ฮะสีบางเดิมนะผมพยายามพาชมรอบคันนะลูกค้าเห็นไหมฮะ หลักๆเนี่ยเขาจะ หลังคาใช่ไหมที่จะโดนกันเนาะเพราะว่าบางทีคนขับเนาะก็จะลืมสังเกตนะครับเวลา เข้าใต้ตึกใต้ห้างหรืออะไรเงี้ยก็จะคูดนะครับอันนี้หลังคาสวยๆใสๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยนะ รักษาดีมากดูแลดีมากนะครับคนขับเนาะ มาดูกันที่ซุ้มล้อต่อนี่พาชมรอบคันจริงๆนะลูกค้านะครับนี่ฮะได้เป็นล้ออัลลอยนะครับล้อแม็กอัลลอยนะขอบสิบห้านี่ สภาพช่วงล่างอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆนะไม่มีปะไม่มีผุนะครับนี่ได้ไปเนี่ยไร้กังวลนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแหนบซ้อนเช่นเดียวกันนะครับแต่ความนุ่มนวลเนี่ยอัปเกรดขึ้นมานะอ่ะ ชมกันต่อนะครับนี่สีบางเดิมนะ นี่ฮะ สไลด์ได้ทั้งซ้ายและขวา อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ทะลุได้เลยนะลูกค้าโอ้โหสะดวกสบายจริงๆนะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุเนาะนะครับเบาะตัวเบาะเนี่ยจะมีพนักเท้าแขนให้ด้วยนะโอ้โหรับรองเอ่อ เดินทางเนี่ย ไม่ไม่เมื่อยนะเพราะว่ารับสรีระได้ดีนะครับตัวเบาะฟูๆตึงๆอย่างนี้เลยนะครับหัวมีหัวหมอนด้วยนะครับยืด รองรับต้นคอเราได้เนาะ นี่นะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี กับช่องจุดบุหรี่นะครับสามารถที่จะต่อเพิ่มได้มาชาร์จวงชาร์จไฟระหว่างเดินทางนะครับนี่อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอีกนะครับ โอเคมาชมกันต่อเนาะ ด้านนี้อ่าเดี๋ยวชมนิดนึงนะ นี่ฮะ จุดสังเกตนะผมพาชมทุกจุดนะ สติกเกอร์ใสนะครับสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสติกเกอร์กันหนีบมือนะครับนี่ฮะ รางน้ำฝนเห็นไหมฮะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยสวยๆคมๆนะครับอยู่ครบเลยนะต้องเรียงเป็นแถวเลย นะครับ คันนี้นะมือเดียวนะลูกค้า มือเดียวรถปี สองพันสิบแปด รถปี สองพันสิบแปด มือเดียวนะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด จี เบนซินนะครับน็อตไม่ขยับเดิมๆแท้ๆนะครับสนนราคาจาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาใจ เอฟ ซี คลิปนี้ลดให้เลย เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะมาชมซุ้มล้อขวาก่อนนะคนคนขับก่อนนะพาชมทุกจุดอย่างที่แจ้งไปนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจมั่นอกมั่นใจได้เลยนะครับ ว่ารถที่เพชรยนต์เราเนี่ยสวยคัดเกรดจริงๆนี่นะครับ เราให้ดูแม้กระทั่งใต้ท้องรถนะ นี่ลูกมงลูกหมากนะครับแหลกอยู่ดีอยู่ครบหัวชงหัวโชกนะ ใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับ รถพวกนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ได้รับการตรวจเช็คระยะเนี่ย ทุกระยะไม่มีขาดนะครับ ประตูนะครับ แผงประตูเนาะคนขับนี่นี่ก็จะเป็นหนังนะครับ นุ่มๆเนาะกดได้ไม่ได้เป็นไฟเบอร์เป็นพลาสติกนะนี่เป็นหนังนะนะครับ ดีไซน์ออกมานะครับ ใช้ได้ นะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆครับ ลูกค้านี่ พาชมทุกซอกนะ ไม่มีร่องรอยสนิมเลยนะ ลูกค้าไม่มีปะไม่มีผุนะครับรถอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะแล้วใช้งานน้อยมากนะสำหรับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ได้ชุดเครื่องเสียง เจ วี ซี แท้เดิมโรงงานนะครับมาด้วยนี่นะครับ แอร์แยกนะสามารถที่จะ นี่ครับ เครื่องเสียงอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะดูเลขไมล์พร้อมกัน ดูเลขไมล์ก่อนเนาะ อ่าโอเคนะครับระบบไฟเนี่ยใช้ได้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับเลขไมล์ปัจจุบันนะลูกค้า นี่ครับมีโลโก้ Toyota ขึ้นให้ด้วยนะครับเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ มือเดียวนะลูกค้าอย่างที่แจ้งไปนี่เครื่องนิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปชมตัวเครื่องพร้อมกันนะนี่ให้ดูดูเอกลักษณ์นิดนึงเป็นทุกคันนะเป็นทุกคันผมจะบอกงี้ เพราะว่าจะมีบางทีลูกค้าเข้ามาทักถามเอ่อให้ให้ให้ช่วยเก็บงาน เอ่อตรงนี้ผมจะไม่ได้ไม่ได้เก็บงานให้นะเอกลักษณ์ของรถตู้นะครับ ลูกค้านี่มันจะเป็น เวลาเวลาคนขับเขาลงนะฮะเขาจะใช้มือเท้ามันก็จะเป็นเป็นร่องรอยนะครับด่างนะครับ แต่ว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะและและตรงนี้เนี่ยอ่ามันอยู่ภายในรถนะมันไม่ได้มีผลต่อการขับขี่เลยนะผมต้องขอแจ้งงี้ว่าตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เก็บงานให้นะถ้าถ้าแต่ถ้าลูกค้า request หรือต้องการจริงๆนะ ก็เก็บให้ได้แต่ผมถ้าถามผมผมไม่ก็ไม่อยากให้ทำเนาะเพราะว่ามัน มันอยู่ข้างในนะครับไม่ได้มีผลต่อการขับขี่แล้วเวลาที่ที่เราไปทำน่ะ มันต้องดูดูหลายองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีว่าสีจะเพี้ยนไหมนะครับหรือว่าการใช้อุณหภูมิการอบสีเนี่ยอบได้ดีไหมหรือว่าลูกค้าใช้ไปสักพักเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกนะครับตรงนี้ก็เลยต้องแจ้งกันนิดนึงก่อนอ่ะมาชมกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ สวยๆใสๆนี่เครื่องนิ่มๆรอบนิ่งๆนะครับนี่นะครับ อ่ามาชมกันเลยนะครับเครื่องของผมที่เพชรยนต์นะเพชรยนต์เราจะไม่ได้แว็กเครื่องให้นะครับเราจะให้ลูกค้าเห็นสภาพเรียวๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะเพราะว่าถ้าสภาพเรียวๆอย่างนี้เนี่ยลูกค้าจะเห็นร่องรอยนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะครับไม่มีซีลแตกนะท่อยงท่อยางตรงไหนจะปีจะเปื่อยเนี่ยมันจะได้เห็นนะครับเราไม่ได้แว็กไม่ได้ล้างให้แว็กให้นะนี่ให้ดูกันเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อยู่ดีอยู่เดิมครบนะครับตัวเครื่องแห้งๆนะไม่มีสั่นรอบไม่ตกนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบตามจุดตามตำแหน่งนะรถท่อยงท่อยางสายฟงสายไฟนะครับไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนี่แผ่นเพจนะครับอยู่ใต้เบาะคนนั่งหน้านะ คมๆสวยๆใสๆแบบนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับลูกค้ารถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ สนนราคาจาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะไม่สะดวกมารับรถเองเรามีบริการรับรถส่งรถถึงบ้านให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นปี สองพัน สีขาวปี สองพันสิบแปด นะเครื่องยนต์เบนซิน เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนาะ ไม่ว่าจะติดเรื่องอะไรนะครับโทรตามเบอร์โทรหรือว่ากด ทักไลน์ทัก แชทข้อความเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทางทีมงานเราเนี่ยจะช่วยให้คำตอบให้คำปรึกษานะว่า รายละเอียดของลูกค้าแบบนี้เนี่ยถ้าจะออกต้องการรถแบบนี้เนี่ยจะได้ไหมต้องดาวไหมหรือต้องทำยังไงต้องกู้ร่วมไหมหรือใช้เอกสารอะไรนะครับมีทางแก้ทางออกทางแก้ให้ทุกท่านทุกคนแน่นอนนะครับผมก็นะครับเนี่ยฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากนะสำหรับใครที่มองหา ขยับไซส์นะครับ ครอบครัวอาจจะใหญ่ขึ้นนะไม่ได้ใช้รถครอบครัวใช้มาใช้เป็นรถรถตู้นะครับก็จะสิบที่นั่งสิบเอ็ดคนนะครับไปได้เลยนะมีผู้มีผู้สูงอายุนี่ยิ่งเหมาะเลยนะครับอย่างที่แจ้งไปเนาะที่ทำให้ดูรีวิวนะครับโอเคนะครับใครที่จะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็ที่เพชรยนต์นะครับเสรีไทยหกสิบแปดนะถ้ามาไม่ถูกหรือจะอะไรยังไงก็โทรตามเบอร์โทรที่ให้ไว้แล้วกันนะครับผมจะได้ แนะนำให้ได้เนาะว่าเส้นทางยังไงเราเปิดทุกวันทำการนะไม่มีวันหยุดนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับผมก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์เรานะครับแล้วก็จะมีทีมงานเนี่ยมารีวิวนะครับรถ segment อื่นๆให้ดู ตลอดนะครับ หรือว่าจะมีญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพี่น้องนะที่ต้องการออกรถก็จะได้เป็นเผื่อเออบอกให้ให้ให้เขาได้รับรู้นะครับว่าถ้าจะรถสวยคัดเกรดนะครับแวะมาดูที่เพชรยนต์เราก่อนนะหรือว่าแม้กระทั่งตัวลูกค้าเองนะจะมีแผนออกรถในอนาคตนะจะได้มีข้อเปรียบเทียบนะครับหรือว่าแวะมาดูรถสวยคัดเกรดนะมั่นใจได้ไปแล้วปลอดภัยไร้กังวลนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ